กรณีของอิชิตัน
อืม ครับ
คุณสุภชัยฮะ
อือฮึ
บริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน รายงานผลประกอบการล่าสุดนะฮะ งวดไตรมาส สี่ ปี หกหก แล้วก็ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกมา
ครับ
ก็ปรากฏว่าเติบโตระเบิดระเบ้อ
อา
ในแง่ของรายได้ก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นนะฮะ ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มียอดขายที่ แปดพันห้าสิบ ล้านบาท
ครับ
เติบโตขึ้นมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เมื่อเทียบกับงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็แบ่งเป็นในส่วนของรายได้จากการขายนะฮะ เอ่อ เป็นส่วนใหญ่
อือฮึ
เป็นการขายเครื่องดื่มชาพร้อมดื่ม
ครับ
นะฮะ ขณะที่ต้นทุนในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวม
อะฮะ
นะฮะแต่ก็ทั้งหมดทำให้เกิดกำไรสุทธิขึ้นนะครับ
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
ครับ
ในงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็ขยายตัวจาก หกร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท
อือฮึ
ในงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
อืม จุดที่น่าสนใจนะครับก็คือยอดขายโต ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรโต
อืม
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็บ่งบอกในเรื่องของการ มาร์จิ้นเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยนะ ในงวดของปี หกหก ที่ผ่านมานั่นเองนะครับนะฮะ แล้วก็ที่เห็นได้ชัดอันหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราตัวของกำไรขั้นต้นนะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับปี หกห้า ที่กำไรขั้นต้นเขาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะฮะก็เลยเป็นที่มาของกำไรสุทธิออกมานะฮะ
อืม
เติบโตถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนั่นเองนะครับนะฮะ
พร้อมกันนี้ก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผลด้วยใช่ไหมพี่สุภชัย
อ่าก็มีการจ่ายเงินปันผลออกมาด้วยเช่นกันนะฮะ สำหรับตัวของ ICHI นะครับ ก็จ่าย
ในอัตราหุ้นละ ห้าสิบ สตางค์
อ่า นะครับ
นะครับ เอ่อ ขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ห้า
อือฮึ
มีนาคม
ครับ
ที่จะถึงนี้
อ่า
ห้าสิบ สตางค์นะ
ครับ
สำหรับ ICHI
อ่า นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวฮะ ราคาปัจจุบันประมาณสัก สิบเจ็ด บาท ก็ ดีเวเดนยิวก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันนะ สำหรับอิชิตันนั่นเองนะครับ
อืม ดูความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมานะฮะ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคม ก็ก่อนที่จะปิดสิ้นปีเนี่ย
ครับ อือฮึ
ราคาหุ้นก็ขยับขึ้นมานะฮะก็เป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นมา
ครับ
รอรับกับผลประกอบการ
ครับ
นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าสอดคล้องนะ
อ่าฮะ
ก็อย่างที่บอกหุ้นเนี่ยมันจะตอบรับล่วงหน้าเสมอ
อืม เออใช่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 
เสมอนะ มันราคาเนี่ยจะมาก่อนเลย
ครับอือฮึ
นะฮะแล้ววันนี้ตัวเลขจริงออกมา
อืม
ก็ดูราคาหุ้นยังทรงตัวอาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาก็เป็นลักษณะ Sell on Fact แต่ด้วยตัวเลขที่เกิดขึ้นเนี่ย
อ่า ครับ
ของอิชิตันที่กำไรมันมีการขยายตัว
อือฮึ
มันก็บ่งชี้ว่าการลงทุน
อือฮึ
ของอิชิตัน
ครับ
ก่อนหน้านี้
อืม
นะก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มาจนถึงวันนี้มันเริ่มที่จะออกดอกออกผลอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้นละ
อืม อ่าใช่
นะฮะแน่นอนตรงนี้มันเป็นสัญญาณว่าการดำเนินงานในปีนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
นะก็มีแนวโน้มว่าจะขยายตัว
อือฮึ
เพิ่มขึ้นอีก
อา
นะฮะ
ครับ
งั้นราคาหุ้นมันก็เลยคลึงอยู่บริเวณกรอบด้านบนคือแถวๆสิบเจ็ดบาทบวกลบ
อาใช่ครับ
นะฮะก็น่าจับตามองว่าถ้าแรงขายทำกำไรเนี่ยมันสะเด็ดน้ำแล้วแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อทยอยกลับเข้ามาเพิ่มเติม
อือฮึ ครับ
นะอาจจะเป็นการเข้ามาซื้อเพื่อ
อือฮึ
เล่นกับผลประกอบการงวดไตรมาสหนึ่งนี้อีก
อืม
ก็เป็นได้
อา
คือต้องอย่าลืมพี่สุประชัย
ครับ
เวลาถึงหน้าร้อนทีไรเนี่ยเรามักจะพูดเรื่อง
อ๋อ
Summer Theme Summer Theme
เออใช่ๆอาใช่
ใช่ไหม Summer Theme ก็มีอะไรหุ้นเครื่องดื่ม หุ้นแอร์หุ้นคอยเย็น
อาอะไรพวกเนี้ย
ว่ากันไป
เออมามาตลอดมาตลอดไอ้ธีมเนี้ยเออ
แต่ Summer Theme เนี่ยถ้าเทียบกับปีบัญชี
ครับ อะฮะ
มันจะตกอยู่ในช่วงประมาณไหน
อ่าก็ประมาณสักช่วงไตรมาสสอง
ไตรมาสสอง
ปลายไตรมาสหนึ่งสู่ไตรมาสสอง
หรือจริงมันก็ต้องอยู่ในไตรมาสสองนั่นแหละเพราะเรากำลังพูดถึงเดือนอะไรฮะเมษายน
อาๆหลักๆอา อาพฤษภาอาเนี่ย
พฤษภาคม มิถุนายน
อันนั้นน่ะร้อนตับแตกก็เรียกร้อนตับแตกใช่ไหมครับเออในช่วงนั้น
จริงๆกรกฎาสิงหาก็ร้อนนะแต่ถ้ายึดโยงตามหลักของ
เออ ครับ
Summer Theme ที่มักจะเอามาใช้
อาๆครับ
สำหรับการเก็งกำไรในหุ้นที่เกี่ยวข้องในช่วงเวลาที่สอดคล้องเนี่ยนะฮะ
อือฮึ อืม
พอพูดถึง Summer Theme แต่เอาเข้าจริงนะ
อือฮึครับ
ถ้ายอดขาย
อือฮึ
มันพุ่งทะลุคือมีความต้องการผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตรงนี้
ครับ
มากขึ้นจริงๆในช่วงของ
อือฮึ
เอ่อฤดูร้อน
อา
ยอดขายเนี่ยมันไม่ได้ไปโผล่ไตรมาสสองนะ
เออมันจะโผล่แต่ช่วง
มันโผล่ไตรมาสหนึ่ง
นั่นน่ะสิ <chuckles> ตุนไว้ก่อนนะ
เพราะพวกบรรดายี่ปัวซาปัว
ครับ อือฮึ
นะฮะเขาต้องเอาของไปขายก่อน
อาอาๆ
ซึ่งเอาของไปขายนั่นก็หมายถึงว่าทำไมฮะ
อือฮึ
ก็ต้องมาซื้อ
อา
จากต้นทางก็คืออิชิตัน
อาใช่
อิชิตันก็ต้องทำการบันทึกยอดขายในไตรมาสหนึ่งไม่ใช่ไตรมาสสอง
อืม อ๋ออ้ออันนี้ในแง่ของตัวเฉพาะแบรนด์ ICHI นะอันนี้ยังไม่รวม โอ อี เอ็ม ที่จะต้องแย่งกันตั้งแต่ไตรมาสแรกเลยเปล่า
นั่นสิฮะ
เพราะเดี๋ยวไตรมาสสองอ้าวตีมมาแต่ไม่มีของยุ่งเลย
มันผลิตไม่ทัน
เออเออๆๆ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
งั้นที่บอก Summer Theme เนี่ยอย่าไปเข้าใจผิดว่าเอ๊ะยอดไตรมาสสองมันจะโป่งนะ
อือฮึ อาเออๆ
มันต้องมาโป่งที่ไตรมาสหนึ่ง
อืมอืมใช่
เพราะมันต้องมีการตุนของไว้เตรียมขาย
อ่าใช่นะครับเออนะครับ
โอเค ก็น่าสนใจนะครับราคาหุ้นที่ระดับปัจจุบันนี้ผมว่ามันย่ำฐานมาระดับหนึ่งแล้วแหละ
อือหือ อือหือ
หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมา
ครับ
จากแถวๆบริเวณ สิบสี่ บาทมาเป็น สิบเจ็ด บาทเนี่ย
อือหือ
นะฮะมันก็ย่ำฐานย่ำฐานย่ำฐานจนแน่น
ครับ
นะฮะก็ต้องเฝ้าจับตาดูว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาเพิ่มเติมที่ทำให้มีการยกฐานขึ้นไปได้มากกว่านี้หรือไม่